กลับมาแก้ประเด็นในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรามาติดตามในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะแน่นอนว่าพอเข้าช่วงนี้พี่เบาอูนะพี่น้องประชาชนก็เตรียมตัวเดินทางแล้วค่ะไปเที่ยวกันมั่งรอบบ้านกันมั่งค่ะในเรื่องนี้ก็ต้องให้ความสำคัญกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าที่เป็นการเดินทางทางบล็อกนะคะทางน้ำหรือว่าจะเป็นทางอากาศค่ะโดยจังหวัดระนองก็ให้ความสำคัญกับมาตรการการเดินทางแล้วก็ในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากค่ะวันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยในเรื่องของความพร้อมมาตรการความปลอดภัยในช่วงนี้ที่จังหวัดระนองนะคะกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองค่ะนายบุญชัยส้มใจนะคะอยู่ในสายกับเราตอนนี้สวัสดีค่ะท่านรอง
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเป่าอูสวัสดีครับทิ้งออมครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านรองขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการนะครับท่านรองครับท่านรองครับจังหวัดระนองนี่ได้วางกรอบเวลาไหมครับว่าช่วงเจ็ดวันปลอดภัยในวันไหนถึงวันไหนครับ
เอ่อ ช่วงช่วงเจ็ดวันนี้นะครับก็เป็น
ครับ
เอ่อเป็นการวางช่วงเป็นมาตรการเข้มข้นช่วงสงกรานต์นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม
อืม ครับ
ถึงวันที่สี่มกรานะครับในช่วงเจ็ดวัน
อ๋อครับผม
ครับ
ค่ะ
แต่ในช่วงก่อนถึงเจ็ดวันนั้นเรา เราก็เราจะได้แบ่งเป็นช่วงช่วง รณรงค์ช่วง ควบคุมเข้มข้นแล้วก็ในช่วงหลังควบคุมเข้มข้นเราจะแบ่งเป็นสี่ระยะครับ
อื ม ครับผมไม่ความว่าไม่ใช่ว่ายี่สิบเก้าถึงสี่ก่อนหน้านั้นแล้วก็หลังนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ครับคือก่อนหน้านั้นเราทางผู้ว่าราชการจังหวัดระนองครับท่านศักราชบินการนะครับท่านผู้ว่าก็มอบให้ทางหน่วยเกี่ยวข้องนั้นก็ได้ไปช่วยในลงประชาสัมพันธ์กันก่อนนะครับตั้งแต่ต้นเดือนไอ้ท่านก็เพิ่งมาไอ้ท่านก็เพิ่งมานะแต่ว่าต้นเดือนเนี่ยท่านก็บอกให้มีการประชาสัมพันธ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดในช่วงต้นก่อน
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วง ควบคุมนั้นตั้งแต่ยี่สิบสองเนี่ย เอ่อจนถึงยี่สิบแปดเนี่ยเราจะเป็นการให้ช่วยมาคุยพูดคุยกันก่อนว่าจะทำอย่างไรแล้วก็พอช่วงเข้าช่วงเทศกาลถึงมีรถลาจำนวนมากในการหยุดยาวที่คนมาเที่ยวเนี่ยก็เป็นช่วงยี่สิบเก้าถึงวันที่สี่มกราคมแล้วก็เป็นช่วงควบคุมเข้มข้นในช่วงเจ็ดวันครับ
ค่ะ
อืม
พูดถึงตอนนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยการเดินทางความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะทางจังหวัดระนองได้ให้ความสำคัญตรงนี้กับพี่น้องประชาชนผันพรือมั้งคะ
ครับอันนี้ก็ทุกทุกฝ่ายนะครับก็เราก็ ให้เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะครับเพราะความปลอดภัยนั้นจาก ในปีก่อนๆที่เกิดอุบัติเหตุนะครับทางจังหวัดก็ได้ โทษบทเรียนอะไรต่างๆก็มาพยายามอุดรอยรั่วรอยช่วงเป็นช่องโหว่ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้คนใช้รถใช้ถนนให้มากที่สุดที่ทำได้ครับ
อืม
อืมมาตรการที่ใช้ในปีนี้มีพันพรือมั้งคะท่านรอง
ครับ
เอ่อมาตรการนั้นก็คง เอ่อทางก็จะมีการ เชิญหน่วยงานเกี่ยวข้องนะครับก็มีมาตรการหลักห้าด้านก็จะเป็นด้านการบริหารจัดการนะครับเอ่อซึ่งอันนี้ก็เป็นการ
ครับ อืม
เราจะเอาข้อมูลอุบัติเหตุนั้นที่เกิดในปีก่อนๆเนี่ยมาวิเคราะห์สถานการณ์การ อุบัติเหตุมันเกิดอย่างหรืออย่างไรบ้างนะครับแล้ว ที่ถัดมาก็คือในช่วงที่เกิดปีก่อนๆมันจะเกิดอาจจะมีช่วงมีสภาพถนนสภาพแวดล้อมนั้น จะให้หน่วยเกี่ยวข้องทางแขวงการทางเทศบาลอะไรนั้นก็มาช่วยตรวจสอบถนน มีป้ายสัญญาณไฟให้ชัดเจนนะครับเพื่อให้เป็นตามมีความปลอดภัยนะครับตามหลักวิศวกรรมจราจรนะครับก็มีการ
อืม
ตรวจสอบในเรื่องถนนสภาพแวดล้อม แล้วก็ในช่วงด้านยานพาหนะรถยนต์นั้นไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถเครื่องต่างๆนั่นแหละ โดยเฉพาะรถยนต์สาธารณะนะครับก็มีการตรวจพลังงานตรวจแอลกอฮอล์วัดแอลกอฮอล์อะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ในด้านผู้ใช้รถใช้ถนนก็ก็คงจะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับในช่วงนี้แล้วก็มีการตรวจรับวัดระดับแอลกอฮอล์มีการประชาสัมพันธ์ต่างๆอย่างเมื่อที่บอกเมื่อข้างต้นครับ ทีนี้ถ้าเกิดมีเหตุเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ทางเราก็ไม่อยากให้เกิดอะแต่ถ้ามีเหตุเกิดขึ้นจริงๆก็คงจะ
ค่ะ
มีการเตรียมความพร้อมของชุดกู้ชีพกู้ภัยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะด้านการสื่อสารอุปกรณ์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์
ครับ
ก็โรงพยาบาลระนองและก็มีการเรื่องโรงพยาบาล ชุมชนต่างๆและก็มีการเตรียมความพร้อมตลอดเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ครับย้อนล่างไปหลายปีแค่ผ่านมานี่รู้สึกว่าเท่าที่จำได้นะครับชุมพรนี่อัตราผู้เสียชีวิตเคยเป็นศูนย์อยู่หลายปีนะครับท่านท่านรองครับ
ครับ เอ่ออันนี้ก็ระนองนะครับ
อืม อ่าที่รองน้องนะครับ
เอ่อก็ระนองเนี่ย
ค่ะ
ก็ระนองนี่ เป็นศูนย์หลายปีแต่ช่วงสามปีเนี่ยถ้าจากสถิติสามปีให้หลังมาเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็มีเสียชีวิตหลายเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าอุบัติเหตุเอ่อ แต่อุบัติเหตุของเรานั้นมันเป็นเป็นทาง รถส่วนใหญ่จะผ่านอีกเส้นทางนึงของชุมพรแต่ตอนนี้จะมีมาบางก็เกิดเหตุปีที่แล้วก็คือสิบห้าครั้ง มี
ครับ
อืม
บาดเจ็บ เด็กน้อยนะครับสิบสี่ครั้งแล้วก็ในส่วนการเสียชีวิตในรายนี้พอปีที่แล้วแต่ปีก่อนๆปีหกสี่เราก็ไม่ได้เกิดนะครับแต่ว่าปีหกสามไม่ตายเยอะนิดนึงตอนนั้นตายเกิดเสียชีวิตหกคนพอดีมันเกิดอุบัติเหตุเดียวมัน
อืม
มัน
ค่ะ
อืม
เอ่อเกิดเสียชีวิตหลายคนไปแต่ปีก่อนๆนั้นอุบัติเหตุเป็นศูนย์อยู่หลายปีครับ
ค่ะ
ครับผมมีจุดไหนไหมครับแค่ว่าเป็นจุดเสี่ยงแค่ว่าเกิดอุบัติเหตุซ้ำๆครับ
จุดเสี่ยงนั้นมันจะเกิดอุบัติเหตุนั้นที่ซ้ำๆนั้นก็ ก็ให้ทาง ทางแขวงการทางทางท้องถิ่นแล้วก็ทางผอพนั้นไปสำรวจดูก็
ครับ
ในก็ก็มีหลายจุดจุ่มเพื่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ไอ้พอเรานั้นมีห้าอำเภอนะครับมันจะมี เอ่ออำเภอเมืองละอุ่นทุกตำลานกับเปอร์แล้วก็กะบุรีของเราห้าอำเภอทางจังหวัดเนี่ย
อืม ครับ
แต่จุดที่เป็นจุดเสี่ยงในข้ออำเภอเมืองนี่ก็ก็เยอะเยอะนิดพอมันปริมาณรถลาสูงจะเป็นมีจุดเสี่ยงอยู่สิบสองจุดนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ละอุ่นนี่สี่จุดแต่ละอุ่นมันเป็น อำเภอเล็กๆแล้วก็กระเปอร์นั้นเจ็ดแห่งอ่ะนะที่เจ็ดจุดเสี่ยงกาบุรีนี่เก้าแห่งแต่ทุกลำลานมันอำเภอมีซ่องแต่มันเล็กๆอันนี้จะจะไม่มีจุดเสี่ยงเลยเพราะมันจุดมองเห็นปลอดภัยครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ในแต่ละปีค่ะที่เกิดเหตุเนี่ยสาเหตุหลักๆในพื้นที่จังหวัดระนองนี่คืออะไรอะคะ
ก็คงเหมือน เหมือนเช่นเหมือนเคยแล้วเพราะว่าไอ้
ครับ
อะไรรถเครื่องนะรถเครื่องนี่จะ
อืม
รถเครื่องอืม
เป็นปัญหามากที่สุดนะครับในส่วนที่เกิดอุบัติเหตุ เอ่อจะเป็นรถเครื่องส่วนใหญ่จะไปวัยรุ่นนะครับคงจะใช้ความเร็ว
ครับ
ความเร็วสูงตำบลหมู่บ้านแล้วจะเป็น ในหมู่บ้านคิดว่า เขาหรือว่าจะเกิดเกิดมันใหญ่เยอะนะครับแต่ไม่ใช่การในถนนในหมู่บ้านจะจะเยอะพอวัยรุ่นจะเว้นซิ่งในหมู่บ้านนี่แหละแล้วก็ทำให้มีปัญหาครับ
อืม ครับแล้ว
แต่ว่าไอ้ก็มีบ้างในเสียกรณีที่ถัดมาจากรถเครื่องก็คงจะเป็นรถกระบะที่ว่ามีการใช้ความเร็วสูงเกินกำหนดนะครับ
ครับผมจุดซิงหมู่บ้านนี่เราวางแนวทางแก้ไขปัญหามันพืชครับท่านรองครับ
ทีนี้ในหมู่บ้านเนี่ย
อืม
เอ่อ ในหมู่บ้านเนี่ยที่มันเกิดปัญหาเนี่ยเราจะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับถึงใกล้ชิดกับ
ครับ
พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยช่วยตั้งด่านกันนะก็จะมีพวก
อืม อืม
ทาง เอ่อไอ้ทาง
ครับ
ชุดชุดรอชลบต่างๆได้นะครับก็พยายามจะ
ครับ
ตั้งด่านสกัดในหมู่บ้านที่ก่อนอย่าได้ทันขึ้นถนนใหญ่นะครับมาถนนใหญ่เดี๋ยวก็เจอรถแล้วก็เลยมีการพูดคุยกันนะครับในส่วนก็ พี่ก็กำนันผู้ใหญ่บ้านและพยายามทำความเข้าใจกับลูกบ้านนะครับว่าอย่าให้ช่วย ไอ้บอกให้ไอ้ขับเร็วแรงในหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทีนี้นอกจากการดูแลในหมู่บ้านแล้วค่ะท่านรองเราได้มีการจัดกำลังผู้ปฏิบัติงานในช่วงเวลาเนี่ยค่ะมีกำลังเพียงพอแล้วก็มีความพร้อมแค่ไหนคะตอนนี้
ในทุกหมู่บ้านนั้นมันก็จะมีชลบอยู่นะครับหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ชลบ สองชุดอปพลนะครับแล้วก็ชุดต่างๆนั้นก็จะมีการ ช่วยท่านในที่เป็นมีโดยเฉพาะหมู่บ้านที่มีเส้นทางสัญจรที่เป็นทางผ่านเยอะๆเนี่ยนะครับจะมีการตั้งด่านในส่วนของชุมชนหมู่บ้านในการกวดขันนะครับโดยเฉพาะคนเมาคนไล่แบบนั้นแหละ ปัญหาที่เกิดเดียวพอบางทีไม่ใช่เว้นอย่างเดียวมันก็จะมีคนเมาคนไล่ก็มีการสกัดไปก่อนนะครับจะพาออกมาจากหมู่บ้านไปนะครับ
ค่ะ
อืม
อืมเส้นทางลักอะคะท่านรองคะ
เอ่อในส่วนเส้นทางลัดเนี่ยนะครับก็ในส่วนของระนองเรานั้นจะมีเอ่อ ในจะมีการจัดตั้งจุดตรวจนะครับจุดตรวจลักในส่วนอำเภอเมือง
ครับ
อำเภอเมืองของเราจะมีจุดลักเนี่ยเราจะตั้งแถวหน้าป้อมตำรวจบางดอนที่ที่ตำบลบางดอนอ่ะอันนั้นแห่งนึงอีกแห่งนึงก็ ที่สามเหลี่ยมราชกูฏที่จะเลี้ยวไปพาโต๊ะนะครับอันนี้จะจุดตรวจลักจุดตรวจนี้จะมีทางตำรวจทางคนส่ง
ครับ
ทาง สาธารณสุขแล้วก็ฝ่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับในการที่จะตรวจแต่นอกจากจุดตรวจแล้ว ก็อำเภอเมืองแล้วในข้ออำเภอละอุ่นก็มีสองแห่ง
อืม
อันนี้พอสองแห่งจะมีแถวรพสตนะครับบางแก้วแล้วก็แยกบางนาข้างใน
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ สุขสำราญนั้นก็มีสองแห่ง เอ่อกาบบุรีก็สองแห่งเหมือนกันจุดลักแล้วก็
ครับ
พอกระเปือสองแห่งจุดลักเนี่ยมีรวมต่างจังหวัดเนี่ยสิบแห่งนะครับแล้วก็นอกนั้นก็ยังมีท่อท้องถิ่นนะครับท่อท้องถิ่นเทศบาลอบตอะไรเนี่ย
ครับ อืม
เอ่อก็มาช่วยตั้งจุดบริการนะครับเราจากจุดเดินลักเลยสำหรับคนที่เดินทางไกลมาเหนื่อยๆก็มีการบริการน้ำถาเลยนะครับจุดพักรถที่เอ่อสามสิบเอ็ดแห่งทางจังหวัดนะครับ
ครับ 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 สรุปว่าแน่นนะว่าพนันนะครับท่านรองครับ
แน่นๆครับตั้งแต่
แน่นนะครับท่าน ท่านรองครับช่วงพาโตไปเข้าระนองนี่ถนนหนทางของเข้าเยอะนะครับเรียบร้อยดีไหมครับช่วงนี้ครับ
แต่จะ เออตอนนี้เขาพัดโต๊ะข้าวละนองเนี่ยจะมีปัญหานิดนึง
ครับ
เอ่อก็จะมีการทำถนนอยู่นะครับขยายสี่เลนของของกรมทางหลวงนะครับแต่ว่าในช่วง
อืม
เอ่อปีใหม่หรือช่วงยืดยาวนั้นทางแขวงเขาก็ให้ช่วย เอ่อ ช่วยช่วยดูในจุดเสี่ยงก่อนนะครับตั้งป้ายทางไล่เผิมขึ้นไปแต่ว่าถนนตรงช่วงนั้นยังอยู่ระหว่างก่อสร้างอยู่ครับ
ค่ะ
อ
ยังอาจจะไม่สะดวกเท่า
อืม
ืม
ที่ควรทีเดียวแต่ถ้าในใต้ของ
ครับ
คุระบุรี ตกป้าคุระบุรีมาทาง ทุกสำราญกับเปิดไฟนี้อันนี้เป็นทางดีครับแล้วก็ทาง
ครับ
ทางด้านเนื้อ
ครับท่านรองครับ
ค่ะ
ท่านรองครับท่านรองบุญชัยส้มใจนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองท่านรองยังอยู่กับเราไหมครับ
อืม ท่านรองได้ยินไหมคะ
ครับครับผม
เอาได้
อ่า
อ่ะ ท่านรองมีมีคำเตือนไปฝากไปถึงพี่น้องประชาชนในเรื่องของการขับรถไหมครับแล้วก็การท่องเที่ยวด้วยครับเชิญครับท่านรองครับ
ค่ะ
ครับในช่วงเทศกาลนี้นะครับ
ครับ
ให้ พี่น้อง ประชาชนที่จะสัญจรไปมานะครับที่เดินทางกับภูมิลำเนาหรือเดินทางท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ให้เดินทางด้วยความระมัดระวังตรวจสอบสภาพรถก่อนเดินทางนะครับแล้วก็ค่อยยึดหลักเวลาดื่มนั้นก็อย่าขับนะครับเมาเมาไล่แบบนี้ต้องต้องพักรถก่อน
ครับ อืม
แล้วก็ขับรถอย่างมีสติ เดินทางนะครับ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้คนที่ขี่รถเครื่องเนี่ย
อืม
ไอ้คนซ้อนท้ายนั่นก็คงจะต้อง มีการสวม หมวกนิรภัยทุกครั้งขณะขับขี่นะครับสำหรับ รถยนต์โดยสารหรือรถประจำทางนั้นก็คอยคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งที่นั่งนะครับ
ครับ
รวมไปถึงเด็กๆเวลานั่งในรถเองก็ควรจะนั่งในเบาะหนังนิรภัยสำหรับเด็กหรือคาร์ซีททุกครั้งที่เดินครับ
ครับผม
ค่ะอาติปีใหม่ล่ะคะเดี๋ยวให้ท่านรองได้อวยพรปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะ
ครับ
ครับเรื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่นะครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราขับนับเคารพนับถือนะครับได้บันดาลให้พวกเราได้ได้มีความสุขความเจริญนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนาตลอดปี
เชิญครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกและ ตลอดไปครับขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณท่านรองค่ะท่านบุญชัยส้มใจนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองที่ร่วมพูดคุยกับเราขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับ
ค่ะเดี๋ยวน้องรับพรก่อนแต่เดี๋ยวท่านอวยพร <laughs> นะคะก็ไปเที่ยวระนองกันได้นะคะแต่ว่าพันธุ์พืชไม่ว่าอีเที่ยวในปีไม่นี่ก็ต้องเดินทางด้วยความปลอดภัยขับขี่ด้วยความระมัดระวังค่ะพี่บ่าอู
อ่ะ ครับ ครับผม